เข้าสู่เดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประเทศไทยยังมีสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดแม้ว่าจะเพิ่งผ่านพ้นเดือนตุลาคม ซึ่งมีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรมาตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 14 ตุลาคม ตลอดช่วง 2 สัปดาห์ของ ตุลาคมนั้นต้องพูดเลยนะครับว่าสถานการณ์นั้นได้มีการขยับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาจนมาถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากรณีของเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างที่ตำรวจไปอายัดตัวไม้รุ้งเพนกวินที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและต่อเนื่อง มาจนถึงเมื่อวานนี้ 1 พฤศจิกายนนะครับแม้ว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนเมื่อวานนี้จะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงและพระราชินีไปที่ วัด พระแก้วเพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูของพระแก้วมรกตจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับแต่ว่า เท่าที่จะให้พูดกันตามตรงแม้จะเป็นพระราชพิธี และประชาชนไปรอรับเสด็จไม่ได้ใช่การชุมนุมทางการเมือง ใช่ครับไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองแต่วันนี้การที่ข้อเรียกร้องของคณะราษฎรพูดถึง สถาบันพระมหากษัตริย์ การที่ในหลวงพระราชินีพบปะกับประชาชนเนี่ยนะครับ และทรงตรัส ซึ่งจะมีประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยมันก็จะถูกมองหรือว่าเชื่อมโยงไปถึงการชุมนุมด้วยเช่นเดียวกันว่าสถานการณ์หลังจากนี้ในเดือนพฤศจิกายน จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับ เอาภาพของบินกับไทยก็มาตามนัดบินกับไทยก็มาตามนัด และได้มีโอกาส คุกเข่าแล้วก็ก้มกราบไปที่ฝ่าพระบาท ของในหลวง และในหลวงก็ทรงตรัสกับบินและก็ไทยว่าขอบใจมากที่ ทำเพื่อประชาชน นี่คือ คำบอกเล่าของคุณบินที่ปรากฏออกมาหลังจากได้มีโอกาส ก้มกราบพระบาทของในหลวงนะครับ นอกเหนือจากคุณบินแล้วมีอีก2เหตุการณ์สำคัญ ซึ่งเป็น2เหตุการณ์สำคัญที่หลายฝ่ายเอาแบบนี้แล้วกันเอาไปตีความ โดยเฉพาะฝ่ายของคณะราษฎร ก็ขยับในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือ เหตุการณ์แรก การที่ในหลวงได้ ทรงตรัสหรือพระราชทานการให้สัมภาษณ์ กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยสองสำนักนั่นก็คือช่อง 4 ของอังกฤษ แล้วก็ CNN ผมขออนุญาตสื่อสารหรือว่าพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆให้คุณผู้ชมได้จับต้องได้แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับคำถามแรกที่ผู้สื่อข่าวฝรั่งถามเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปสถาบันเลยนะครับ เรื่องกับ เป็นการถามที่ชัดเจนมากๆและในหลวงก็ทรงตรัสตอบ ชัดเจนเหมือนกัน นะครับ เรื่องปฏิรูปสถาบันเนื่องจากเป็นการถามแบบกระชั้นชิดภายใต้บรรยากาศที่มีประชาชนเนี่ยมาเฝ้ารอรับเสด็จ ทุกอย่างมันก็จะวุ่นวาย ในหลวงทรงตรัสว่าไม่มีความเห็น ไม่มีความเห็นเพราะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการจะพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันอะไรก็ตามแต่มันมี10ข้อตามที่ผู้เรียกร้องสะท้อนเข้ามาเนี่ยนะครับ มันต้อง เป็นการพูดจาปราศัยในลักษณะที่เป็นทางการก็บอกว่าก็ทรงตรัสว่าไม่มีความเห็น แล้วก็ทรงตรัสขึ้นมาว่า รักทุกคนเหมือนกันหมด รักคนไทยทุกคนเหมือนกัน นั่นหมายความว่าทั้งคนที่อยู่ตรง ไปรับเสด็จหรือว่าคนที่ชุมนุมอยู่ตามสถานที่ต่างๆใช้คำว่า รักทุกคนเหมือนกันหมด รักทุกคนเหมือนกันหมด แล้วผู้สื่อข่าวฝรั่งก็ถามเกี่ยวกับว่าเรื่องเกี่ยวกับการประนีประนอมการถอยคนละก้าว ในหลวงก็ทรงตรัสตอบว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประนีประนอมอยู่แล้ว เป็นประเทศแห่งการประนีประนอม เป็นประเทศที่ พร้อมจะประนีประนอมกันแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอยู่แล้ว เป็นการทรงตรัส ตอบคำถามที่ รวดเร็วแบบมีปฏิกิริยา action ทันที นี่คือประเด็นที่ถูกนำไปตีความแน่นอน ทั้งรักทุกคนทั้ง ประเทศไทยประนีประนอมอยู่แล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกพูดถึงก็คือเป็น ภาพของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แกนนำกลุ่มไทยภักดี ที่มีโอกาสรับเสด็จอย่างใกล้ชิด และในหลวงก็ทรง ตรัส กับ นายแพทย์วรงค์ด้วย ช่วยกันเอาความจริงออกมา ช่วยเอาความก็คือ เหมือนกับเป็นการมอบเป็นการพูดทรงตรัสกับหมอวรงค์ว่าช่วยเอาความจริงออกมา มันก็โอ้โหนำไปตีความนะครับหมอวรงค์ก็เอาไปโพสต์ลงใน เพจไทยภักดีด้วย นะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับที่ทรงตรัสกับคนที่ไปชูภาพพระบรมยาฉายาลักษณ์ว่า เก่งมากกล้ามาก อันนั้นแทบ ผ่านไป หรือทรงตรัสกับคุณบิน ที่บอกว่า ขอบใจมากที่ทำเพื่อประชาชนนั้นผ่านไป เพราะ หลังจากที่ข่าวถูกนำเสนอออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนปรากฏว่ามี reaction ทันที จากเพจเยาวชนปลดแอกเพจเยาวชนปลดแอกก็เหมือนกับเป็นเพจศูนย์กลาง เป็นเพจแกนนำ ของ อีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เอาหลักๆก็จะเยาวชนปลดแอก แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เพจเยาวชนปลดแอก reaction กลับมาทันที ทำเป็นกราฟิก แล้วก็บอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศ ของการ compromise ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือประเทศไทยไม่ใช่ประนีประนอมโดยไปยกเอาเหตุการณ์ของ การจับกุมแกนนำการสลายการชุมนุมนู่นนี่นั่นมาขึ้นมา ก็เป็น ปฏิกิริยาตอบโต้ทันที ตอบโต้ทันที หรือโค้ดคำพูดว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา เพราะนั้นเนี่ยกลุ่มของคณะราษฎรกลุ่มของเยาวชนปลดแอก เขาก็คงจะโฟกัสที่2เรื่องนี้เลยนะ โฟกัสที่2เรื่องนี้ ก็คือเรื่อง compromise ก็คือเรื่องประนีประนอมกับเรื่องของ ประโยคที่บอกว่าเอาความช่วยเอาความจริงออกมานะครับส่วนฝั่งของ คนที่ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับทั้งสองประโยคก็อย่างเช่นคุณสมชายแสวงการจุดยืนก็ชัดเจนครับเป็นสว ก็บอกเป็นพระอัจฉริยภาพ ในการตอบคำถามของในหลวง แล้วก็ฝากไปถึงผู้ชุมนุมว่าควร กลับบ้านได้แล้ว ควรที่จะ ไปตั้งใจเรียนหนังสือไปทำหน้าที่ของตนเองได้แล้ว และแสดงให้เห็นว่ากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง เพราะ รักทุกคนเหมือนกันเห็นไหมฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอาไปตีความแบบไหนอย่างไร ไอการตีความเนี่ยก็ระดับหนึ่ง แต่วันนี้เมนหลักมันต้องเอาพอยท์ที่อยู่ ในสถานการณ์เนี่ย ให้ชัดมันไม่ใช่แค่การวิพากษ์วิจารณ์คืออะไรครับ คือหนึ่งก็กลุ่มของสภาสภาก็มีทั้งสสสวจะเอากันยังไง สองก็รัฐบาล สามก็มวลชนสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ออกมาชุมนุมไล่รัฐบาล ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องการปฏิรูปสถาบันที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร แล้วก็ฝ่ายที่ออกมาปกป้องสถาบันทั้งกลุ่มของพุทธอิสระกลุ่มของ หมอวรงค์กลุ่มของบินและอีกหลายๆคน นะครับ วันนี้ก็ต้องดูว่าพลเอกประยุทธ์จะว่ายังไง วันนี้ก็ต้องดูว่าสสในสภาจะว่ายังไง แต่ action reaction ทันทีออกมาแล้วก็คือกลุ่มคณะราษฎรพูดได้เลยนะครับเพราะว่า เป็นเพจเยาวชนปลดแอกซึ่งเป็นเพจหลักเนี่ยเขา reaction ทันทีตามที่ผมบอกเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่ compromise ไม่ใช่ประนีประนอมเขาบอกว่า แล้วเขาก็พูดถึงคำว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมาเขา quote แค่นี้นะเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะอะไรกับคำนี้ขนาดไหน เพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้กลุ่มคณะราษฎรเขาประกาศแล้วว่าเขาจะยืนหยัดต่อสู้เรียกร้องต่อไปเขาบอกยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ต้องจับตาดู เพราะกลุ่มหลักที่เป็นตัว ขับเคลื่อนสถานการณ์ ที่สำคัญก็คือกลุ่มราษฎรนี่แหละ เขาจะขยับคำว่า compromise เนี่ย กับคำว่าเอาความจริงออกมาเนี่ยขนาดไหนอย่างไร นี่เป็นสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ